สวัสดีครับผมสวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านครับ ก็มาอยู่กันในคลิปแนวทางนี้ก็อีกภาคเช้านะครับ ประจำวัน พุธที่ ยี่สิบหก มกราคมนะครับสำหรับนิเคอิแรกนึกว่าจะสลบยาวครับ ก็ฟื้นตัวขึ้นมาเร็วหน่อยนึกว่าจะมีสัปดาห์ที่สองที่จะหลุดต่อเมื่อวานเจาะนะครับบายเด่นก็ ไปร้อยก็ยังถือว่ามาครับยังทีว่าดีกว่าลงทะเลไหลลงทะเลไปไกลมากโอเคครับมาฟังการวิเคราะห์คร่าวๆครับเช้านี้เปิดที่ ห้าเก้าแปดสามหกครับห้าเก้าแปดสามหก ห้าเก้าแปดสามหกนะครับ ห้าเก้าแปดสามหกผมรู้จากตัวเปิดมาอาทิตย์นี้ตัวเปิดสองวันที่ผ่านมาหลักสิบ หลักหน่วยบนครับหน่วยบนของตัวเปิดไหลปิด ซึ่งวันนี้ห้าเก้าแปด แปดหลักสิบเอแปดหลักหน่วยบนโอกาสแปดยังจะเหลือเป็นไปได้ครับ เนาะแปดจะเหลือเป็นไปได้แต่ผมไม่ชอบครับ <laughs> ผมไม่ชอบครับ ไม่ใช่ไม่ชอบก็คือชอบตัวอื่นมากกว่าครับ ถ้าแปดมาถ้าแบบผมความน่าจะเป็นถ้าแปดมาครับ ถ้าแปดมา น่าจะปิดตัวเปิดไหม ผมว่าท้ายสามท้ายแปดอะนะถ้าแปดมาจะเป็นห้าหนึ่ง ห้าหนึ่งแปดสามกับแปดหนึ่งห้าสาม แต่ผมมีคู่ที่ชอบมากกว่าผมชอบ ถ้าใครสังเกตดูดีๆครับวันจันทร์ วันจันทร์ตัวสองตัวล่างครับหนึ่งห้าวันอังคารสองตัวล่างหนึ่งสี่มันลดทีละหนึ่งแต้มครับแต่หนึ่งคงที่อยู่ หนึ่งคงที่อยู่วันนี้อาจจะเป็นหนึ่งสามถ้าคู่หนึ่งสามจะตรงกับสองหนึ่งครับผมเลยชอบคู่นี้ วันนี้เด่นสุดหนึ่งครับ ชนไหลพอดีครับไม่หนีครับไม่กลัวช่างมันครับจะมาหรือไม่มาก็ลันต่อหนึ่งสามสามหนึ่งครับ สองหนึ่งหนึ่งสาม สองหนึ่งหนึ่งสามชอบมากกว่าเขานะครับสองหนึ่งหนึ่งสาม หกหนึ่งเจ็ดสามและเมื่อคืนดาวโจนส์ปิดเบิ้ลสิบแต้มโอกาสมานิสิบแต้มหรือเบิ้ลน่าจะมาครับเจ็ดสาม ผมมามองอยู่นะถ้าหนึ่งสามสามหนึ่งมันจะคู่กับเจ็ดสามพอดีนะครับ คู่กับชุดสิบแต้มอ่าตรงกับดาวแล้วก็เก้าหนึ่ง สามสี่ครับอันนี้เป็นชุดสิบแต้มเหมือนกันชุดสิบแต้มพี่น้อง เนาะ ร้อย ร้อยว่าสามครับเพราะว่าอาจจะหุ้นตัวนี้คิดที่ลบนะครับหุ้นมันอาจจะสลับบนล่างได้ สามหนึ่งหนึ่งสามอาจจะสลับขึ้นบนล่างได้ครับติดหนึ่งหนึ่งไว้ครับติดหนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่งสามสามก็สวยครับหนึ่งหนึ่งสามสาม แต่ แต่อันนี้หกหางครึ่งเนาะแต่ถ้าแปดมาแต่ถ้าจากตัวเปิด ถ้าจากตัวเปิดจากตัวเปิดชนที่แปด แปดหนึ่งห้าสามคู่นี้สวยครับ แปดหนึ่งห้าสามสวย ถ้างั้นก็ลองติดแปดหนึ่งตัวละบาทแล้วเป็นกันไปนะครับแปดหนึ่ง แปดหนึ่งแปดห้าให้พอขอประทานโทษครับแปดหนึ่งแปดสาม น่าจะแนวนี้แต่ถ้าอันนี้คือตัวกันไปไงคือตัวไม่คือตัวไม่ชอบเอาง่ายคือตัวไม่ชอบ <laughs> คือตัวไม่ชอบอันนี้ชอบกว่าเขาครับอันนี้ชอบสุด ครับแต่ถ้าคิดว่าเยอะมากมายก็ไม่ต้องตามเนาะลองตามท่านอื่นดูครับทุกอย่างเป็นการคำนวณจากสถิติครับครับลองคิดดูดีๆนะครับ ทุกอย่างมีที่มาที่ไปของตัวเลขครับไม่ได้ไปงม ไม่ได้ไปขูดในต้นไม้มาไม่ได้ไปขูดอะไรมานะครับทุกอย่างมีที่มาที่ไปครับยังไงจะมาหรือไม่มาขึ้นอยู่กับตัวเลขครับเนาะอย่าไปคิดมากมายครับมันคือหุ้นครับมันคือตลาดหุ้นครับเลขมันจะออกแปลกเลขมันจะออกตองเลขมันจะออกอะไรมันก็คือตลาดหุ้นครับอย่าไปคิดมากมายครับ <laughs> ไอ้พวกที่มโนว่าไอ้ผมวางตัวนี้ปุ๊บพอมันดีปุ๊บมันหนีเลขผมไปเลยเขาไม่มาสนใจแล้วคุณจะวางเลขอะไรเขาไม่สนใจครับไม่เกี่ยวครับเขาก็ซื้อเป็นพันล้านหมื่นล้าน <laughs> นะครับตลาดหุ้นเขานะครับ เนาะอย่าไปเชื่อไอ้พวกคำมโนครับและนิเคอิไม่มีเลขค้างนะครับนิเคอิมีแต่เลขก่อนปิดครับไอ้พวกที่บอกมีเลขค้างอะมั่วครับ เข้าใจตรงกันนะครับสวัสดีครับ